ข้าวใกล้พอเกี่ยวแล้วเพื่อนๆ ในบัดที่นี่ ไม่ได้ลงมาเก็บภาพให้เพื่อนๆ รับชมหลายวันแล้ว เนาะค่ะเนาะ มาเก็บภาพนะคะ เก็บภาพข้าวสวยๆ ให้เบิ่งเด้อ ข้าวสวยๆ ให้เบิ่ง สวยงาม เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด ข้าวงามงาม อุ้ย มือ ขอโทษ ขอโทษ เก็บภาพบรรยากาศตอนแลงๆ ให้เบิ่งเด้อ เพื่อนๆ เด้อ ดูท้องฟ้าก็สวยๆ เนาะ มาเก็บมุมสวยๆ มาค่ำโพดพี่น้อง ลงมาค่ำ ยุงก็มาสิทีนี้ ยุงก็มา อุ้ย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ เนาะ มุมเดิมเนาะ มุมเดิม มุมเดิมๆ รับชมไปด้วยกันจ้า ท้องฟ้าพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวสวยๆ ปลาขอน งมปลาขอนบ่ งมบ่ปลาขอน สิพางมปลาขอน เห็นไหมเนี่ย <laughs> พี่น้องเห็นปลาขอนบ่ ปลาขอน อุ้ย งามหลาย เพิ่นเมอะข้าวลง ข้าวล้มเนาะค่ะเนาะ ล้มแล้วเพิ่นก็แบะออก แบะข้าวลง แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาเนาะค่ะเนาะ กำลังเร่งสูบน้ำออก คาดว่าอีก 2-3 มื้อก็สิเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ คาดว่า นาเพิ่นสวยงามไหมคะ หอยเต็มอยู่พี่น้องเนี่ย ชมไปด้วยกันเด้อ ข้าวสวยๆ มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใด สวยงามไหม สวยงาม มากมายค่ะ สวยงาม รับชมไปด้วยกันเลย ถ้าแม่นบ้านกาหลงหาปลาขอนเนาะเด้อ นี่เด้อ เนี่ย จั่งซี้ล่ะเขาหาปลาขอนดีขนาดเด้นี่ อยู่นี่จ้างซะกะบ่มีปลาขอนเนาะ ไม่ทันนกนะคะ เวลา ล่ม งามหลายล่ม ปลาขอนอย่าคิดว่าสิมีเด้อ บ่มีเด้อจ้าปลาขอนเด้อ มีปลาขอนเด้อ มีแต่ข้าวงามๆ งามแฮง งามอย่างแฮงเลย เขาเจ้าปล่อยน้ำออก เป่งน้ำออกเพื่อที่จะเตรียมตัวสีเนาะค่ะ สีข้าว สีวันเดียวก็แล้ว สีข้าววันเดียวก็เสร็จ สีข้าววันเดียวเสร็จค่ะ มีปลาบ่นอ พาย่างเลาะทุ่งเบิ่ง วันนี้เดินเลาะทุ่งนะคะ เดินเลาะทุ่งเลาะทา เบิ่งข้าวงามๆ ไปนำกันเด้อจ้าเด้อ ชมบรรยากาศท้องฟ้า สวยๆ นำกันเด้อเพื่อนๆ เอ้ย ค่ำแล้ว ฝั่งทางหนึ่งท้องฟ้าแดงครึ่งอยู่ ท้องฟ้าแดงเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นยังไง สวยๆ เห็นบ่คะ อุ้ย มืดไวแท้ หัวกะย่างลงมามืดตึ๊บแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะเดินลงมานะนี่ โอ้ย ห้อยเพิ่นมื่นบ่นี่ ขี่รถมื่นบ่ ฮึ <laughs> โอ้ย แม่นเจ้าลงไปหยัง มันก็มื่นหั่นตั๊ว <laughs> มอเตอร์ไซค์มื่น ไหลค่ะ เนาะ บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว ข้าวเหลืองเบิดแล้วนี่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เหลืองหมดแล้ว บ่ได้มาหลายวัน ไม่ได้ลงมาซะเป็นหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ สวยงาม พุ้นก็คือตลาดเด้อจ้ะเด้อ ทางพุ้นเป็นตลาด พี่น้องเอ้ย มืดไวแท้ หือ คือมืดไวแท้ ถ่ายคลิปบ่ทันแล้วเลย <laughs> ถ่ายคลิปยังไม่เสร็จเลย ถ่ายคลิปยังไม่เสร็จเลยเพื่อนๆ ถ่ายคลิปยังไม่เสร็จเลย มืดแล้ว บ่ทันจบเลย โอ้ย ข้าวเพิ่นงามค่ะ อีหลีพี่น้อง ยังงามเลยค่ะ เนาะ ยังงามเลย มืดไวค่ะ มืดแล้ว ลงมาแป๊บเดียวมืดแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลย มืดแล้ว มืดแล้ว เปิดไฟกันนะ เปิดไฟอยู่เนี่ย เปิดไฟถ่ายคลิป เปิดไฟถ่ายคลิปนะคะ ข้าว รับชมทุ่งนาไปด้วยกันนะคะนะ ย่างเบิ่งทุ่งนา อีก 2-3 มื้อเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ สงสัยรอหม่องนี้แก่เนาะ รอตรงนี้ นี่ เขาเจ้าสิรอให้มันแก่พร้อมกันเนาะค่ะเนาะ รอมันแก่พร้อมกันยังค่อยสิมาสีในมื้อเดียวเลย ทำในวันเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย โทษจ้ะ โทษ สีในมื้อเดียวเลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดข้าวนะ งามไหมคะ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะเพื่อน จั่งใด เอาวิวสวยงามมาฝากเพื่อนๆ จ้า ยุงมาแล้ว สวยงามจ้าเพื่อน